ค่ะ Nail by Chayanis นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าใส่อุปกรณ์ทำเล็บค่ะ เรามาดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากแกะเปิดนะคะ แล้วก็ตัวข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถเปิดออกได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถใส่เครื่องอบลงไปได้ด้วย เครื่องอบเป็นรุ่นเล็กนะคะลูกค้า สามารถใส่เครื่องอบเข้าไปได้ แล้วก็สามารถใส่สีทาเล็บได้ชั้นบนสุดโดยที่ปิดแล้วไม่โดนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ขวดต่อหนึ่งฝั่งนะคะ โดยที่เราปิดแล้วเราไม่โดนด้วย เห็นไหมว่าจะไม่โดนพอดี สามารถใส่ขวดใหญ่ได้พอดีนะคะ แล้วก็ปิดได้เลยตัวนี้ แบบนี้ นี่ค่ะ ก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้แล้วนะคะ อันนี้เหมาะกับช่างที่ต้องการที่จะไปทำเล็บนอกสถานที่นะคะ อันนี้เราก็เปิดออกมาเหมือนเดิมค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะคะ มีสีเงินแล้วก็มีสีดำตัวนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าลากที่เหมาะกับช่างทำเล็บที่พกของเยอะๆนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบเออไม่ต้องแบกไปแบกมาอะไรเงี้ย สามารถลากได้เลย แล้วก็ล้อของเราเนี่ยสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้สามารถดึงออกมาได้ขนาดนี้ แล้วก็วิธีการเปิดนะคะ ให้เปิดล็อกด้านตรงนี้ก่อนค่ะแล้วก็ปลดล็อกด้านหลังตรงนี้นะคะ ทั้งหมดสี่ด้าน แล้วก็เปิดล็อกด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็เปิดตรงนี้ขึ้นนะคะ แบบนี้ ตัวนี้สามารถสไลด์ออกมาได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวชั้นสองชั้นสามเนี่ยไม่สามารถเก็บสีทาเล็บได้นะคะ แต่ว่าก็สามารถเก็บพวกอุปกรณ์ตกแต่งได้ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถกางออกได้เหมือนกันนะคะ สไลด์เข้ามาเพิ่มได้เหมือนกัน ตัวนี้สามารถเอาตัวฟองน้ำออกได้นะคะ เพื่อที่จะวางสีลงไปค่ะ สามารถวางสีขวดใหญ่ได้โดยไม่ติดนะคะ แล้วก็เรามีกระจกแถมให้ด้วย กระจกตรงนี้นะคะ สามารถติดตรงนี้ได้ ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ด้านในนะคะ สามารถใส่เครื่องอบเครื่องใหญ่ๆได้เลย อันนี้จะเป็นเครื่องอบซันนะคะ ที่เราจะใส่ลงไป ก็ใส่ไปได้แบบสบายๆเลยค่ะ นี่ก้นค่อนข้างลึกนะคะ ดูลึกมากๆเลย ก็สามารถจุสีทาเล็บได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ แล้ววิธีเก็บก็เก็บได้ง่ายมากๆค่ะ ก็เก็บแบบนี้ ตัวนี้ก็ปิด ล็อกแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถลากไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ขนาดกระทัดรัดมาก